ในเมืองใหญ่มีคนหนึ่งที่เราแทบไม่ทันมอง เขาคือพนักงานส่งของ ทุกเช้าเขาออกจากบ้านพร้อมมอเตอร์ไซค์คู่ใจ แดดร้อนก็วิ่ง ฝนตกก็ไม่หยุด แต่ละกล่องที่เขาส่ง มันไม่ใช่แค่ของ มันคือค่าเทอมของลูก คือค่ายาของแม่ คือข้าวทุกมื้อที่บ้านเล็กๆ หลังนั้นยังยืนอยู่ได้ บางครั้งลูกค้ารอไม่ไหวแล้วต่อว่า บางครั้งรถล้มกลางสายฝน บางครั้งเขากลับดึกจนไม่ได้กินข้าวกับครอบครัว แต่ทุกครั้งที่เขาล้ม เขายังลุกขึ้นมาใหม่ เพราะเขารู้ว่ายังมีคนรออยู่ข้างหลังประตูบ้าน คนที่ถามเขาเพียงว่า พ่อเหนื่อยไหม แล้วเขาก็ตอบเบาๆว่า ไม่เป็นไร ความจริงคือ เหนื่อยแทบขาดใจ แต่แววตาของลูกคือเชื้อไฟเดียวที่ทำให้เขาไปต่อ โลกอาจไม่เคยจำชื่อเขา อาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง แต่ครอบครัวจะไม่มีวันลืม ว่ามีพ่อคนหนึ่งที่ออกไปแบกทั้งชีวิต แล้วกลับมาส่งความรักคืนในทุกๆวัน และฮีโร่บางครั้งไม่ได้สวมเกราะ แค่สวมหมวกกันน็อกเก่าๆ แต่หัวใจเขาใหญ่พอจะปกป้องทั้งโลกเล็กๆ ของครอบครัวไว้ได้เสมอ ถ้าชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมติดตาม Anne Channel เพื่อไม่พลาดคลิปถัดไป